ไปคุณณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมณัฏฐ์ชนน ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่เจ็ดอำเภอนาทวี สะบ้าย้อย สำนักแต้วสำนักขามของอำเภอสะเดา ท่านประธานสภาที่เคารพครับ จังหวัดสงขลามีประชากรทั้งหมดหนึ่งล้านห้าแสนคนโดยประมาณ มีทั้งหมดสิบหกอำเภอ อำเภอชายแดนประกอบด้วยอำเภอสะบ้าย้อยอำเภอนาทวีและ อำเภอสะเดา ท่านประธานครับวันนี้ปัญหาของด่านสะเดาแห่งใหม่ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลสำนักขามเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ มูลค่าการก่อสร้าง สองพันสองร้อย ล้านบาท วันนี้นะครับปัญหาที่ไม่สามารถเปิดได้เพราะไม่มีถนนเชื่อมครับ ถนนประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรไม่สามารถเชื่อมต่อไปที่อาคารแห่งนี้ได้เพราะฉะนั้น ผมเลยเรียกร้องจากท่านนายกรัฐมนตรีจัดสรรงบประมาณงบกลาง แปดสิบสอง ล้านบาทเพื่อสร้างถนนเชื่อมและค่าเวรคืน ยี่สิบสอง ล้านบาทนี่คือปัญหาเล็กๆที่เกิดขึ้นที่ด่านแห่งนี้ไม่สามารถเดินไปข้างหน้าได้ ท่านประธานสภาที่เคารพครับ ด่านที่สองที่ตำบลประกอบอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นบ้านของผม ด่านแห่งนี้นะครับเปิดมาแล้วห้าปีครับปรากฏว่าถนนสี่เลน ห้ากิโลนะครับจากแยกเข้าด่านเนี่ย สิบหกจุดครับ ยังไม่สามารถสร้างได้เพราะติดปัญหาในเรื่องของค่าเวรคืนค่าอาสิน เพราะฉะนั้นนะครับปัญหาเล็กๆที่เกิดขึ้น ของจังหวัดสงขลาเราต้องไปร่วมกันแก้สิ่งที่สำคัญนะครับวันนี้โครงการถนนวงแหวนของสะเดานาทวีและสะบ้าย้อยซึ่งเป็นอำเภอเล็กๆถ้าเกิดโครงการนี้เกิดขึ้นได้นะครับผมคิดว่าปัญหาในเรื่องของการค้าชายแดนการท่องเที่ยวการขนส่งสินค้าเกษตรยางพาราและก็ทุเรียนในอนาคตจะดีขึ้นก็เลยเรียกร้องของกรม ทางหลวงชนบทและคมนาคมนะครับช่วยดำเนินการออกแบบและก่อสร้างด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ